banpu ในปี 2025 เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมเล่าสั้นๆให้ฟังนะครับ Disclaimer ตั้งแต่ตอนแรกผมว่านี่ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนให้ซื้อถือหรือว่าขายนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงคุณผู้ชมรับผิดชอบชีวิตตัวเองนะครับ อันนี้คือเล่าเป็นกรณีศึกษาเท่านั้นนะครับ ผมจะเริ่มจากเทคนิคก่อนแล้วค่อยไปในส่วนของพื้นฐานนะครับ ภาพรวมของกราฟนะครับ ภาพที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่คือ time frame month ครับ ภาพมันเนี่ยนะครับ ปัจจุบันนะครับ ตอนนี้เนี่ยวันที่ 24 กุมภาแล้ว ถ้าเกิดว่าจบเดือนแล้วปิดลงได้แบบนี้แสดงว่านะครับ ภาพรวมใหญ่นี่คือ confirm เนี่ยการปิดต่ำกว่าแนวรับตรงนี้อีกหนึ่งรอบ เพราะฉะนั้นครับผมมันเนี่ยอยู่ฝั่งลงแน่ๆ พอมันลงครับผม ตอนนี้ week นะครับ ก็ลงเนี่ย ตอนแรกคิดว่าจะม้วนได้สรุปคือม้วนไม่ได้ครับคุณผู้ชม เทกระจาดยาวเหมือนเดิม พอลงมาตัวนี้ก็คิดว่าจะม้วนได้สุดท้ายไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ พอมัน week อยู่ฝั่งลง day ก็คือไม่เหลือครับคุณผู้ชมลงอย่างเดียวนะครับ ก็นะครับ ถ้ามุมมองของการเทรดมันเทรดไม่ได้เพราะว่ามันเป็นขาลงนะครับ โอกาสที่จะไปสวนแล้วก็เด้งแบบเนี้ย มันจะมีโอกาสเสียมากกว่าได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็นะครับรอให้โครงสร้างมันเนี่ยม้วนกลับไปเป็นฝั่งขึ้นก่อนที่เหลือค่อยว่ากัน เพราะปัจจุบันเนี่ยมันยังคงอยู่ฝั่งลงอยู่มุมมองของการเทรดเทรดไม่ได้ แต่มุมมองของ VI เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะครับ ก็ภาพรวมปัจจุบันนะครับของตัวบ้านปูนะครับ เป็นฝั่งลงยังคงเทรดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเทรนไม่ชัดเจนนะครับ ทีนี้นะครับ เรื่องต่อมาครับผมเมื่อเข้าสู่พื้นฐานเนี่ยนะครับ พื้นฐานบ้านปูเป็นอย่างไรบ้างนะครับ บ้านปูนะครับไซส์บริษัทเนี่ยค่อนข้างใหญ่ครับผมประมาณสักเนี่ยครับผมมูลค่าการตลาดเนี่ยประมาณสัก 40,000 ล้านณปัจจุบันครับผมเคยขึ้นไปเนี่ยสูงสุดเนี่ยประมาณสักแสนล้านนะครับ ก็จากปี 63 นะครับถึงปี 67 ณ ปัจจุบันนะครับ 5 ปีเนี่ยนะครับก็ขาดทุนเมื่อปี 63 ครับผมแล้วก็ไป peak เมื่อปี 65 หลังจากนั้นก็ถอยลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมกำไร drop ลง คุณผู้ชมจะเห็นครับผมว่าในช่วง peak เนี่ยกำไรของบ้านปูจะสูงมาก แล้วก็บางช่วงจะเห็นครับผมว่าบ้านปูนั้นขาดทุนนะครับ ก็จะเห็นกับผมว่ากำไรของบ้านปูนั้นไม่สม่ำเสมอนะครับ ในส่วนของตัวนะครับ PE เนี่ยช่วงที่กำไร peak ๆเนี่ย PE จะค่อนข้างต่ำนะครับ แต่ช่วงที่บ้านปูขาดทุนหนักๆแบบนี้ครับผม PE ก็จะสูงมากๆนะครับ และปัจจุบันครับแม้ว่าราคาจะลงมาจาก 10 บาทโดยประมาณนะครับ จนเหลือ 4 บาทตอนนี้ PE ก็ตั้ง 94 ก็คือ 94 ปีคืนทุนนั่นแหละนะครับ แล้วก็ PBV เหลือแค่ 0.37 พร้อมกับปันผล 9% หากคุณผู้ชมดูแค่พวกค่า PE หรือว่ามันได้กำไรแล้วคุณผู้ชมเลือกปันผลแบบนี้อาจจะติดกับดักปันผลได้นะครับ แล้วทำไม กำไรบ้านปูมันถึงเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงแบบนี้ ดูทุกอย่างเนี่ยดูไม่สม่ำเสมอนะครับ ที่ทุกอย่างดูไม่สม่ำเสมอ เพราะนะครับ สินค้าที่บ้านปูขายเนี่ยครับคุณผู้ชมมันคือถ่านหินและก๊าซธรรมชาติ ซึ่ง สิ่งนี้นะครับมันจะเรียกว่าสินค้าโภคภัณฑ์ ซึ่งไอสินค้าโภคภัณฑ์ครับคุณผู้ชม ต้นทุนการผลิตเนี่ยมันจะไม่นิ่ง ตัวอย่างเช่น มันจะมีบางปีที่มันสำปะหลังแพง มันจะมีบางปีที่ยางพาราแพง ยางพาราถูก จะมีบางปีที่น้ำมันปาล์มแพง น้ำมันปาล์มถูก ไอ้ที่มันมีราคากลางขยับขึ้นลงแบบนั้นนะครับผม มันเรียกว่าสินค้าโภคภัณฑ์ ซึ่งของบ้านปูเนี่ยถ่านหินหรือว่าพวกก๊าซธรรมชาติ ก็เป็นสินค้าโภคภัณฑ์เหมือนกัน มันมีราคากลางที่คอยขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้อยู่ นะครับ เราควบคุมราคาต้นทุนไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นไปตามกลไกของมัน จึงเกิดเหตุการณ์ที่บ้านปูเนี่ย ราคา มันเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลง แล้วก็กำไรมันเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงแบบนั้นนะครับ ส่วนนะครับบ้านปูมีปันผลไหมครับผมบ้านปูเนี่ยจะปันผลนะครับปีละ2ครั้งนะครับ ช่วงเมษาแล้วก็กันยาประมาณนี้ครับผม ประมาณสัก30กว่าสตางค์นะครับ ของปี67เนาะ38สตางค์นะส่วนปี66เนี่ยก็จะเห็นกับผมว่ามันพีคทำไมถึงพีคเพราะว่ากำไรของปี65มันเยอะพอกำไรปี65เยอะเนี่ยปี66ก็เลย ปันผลเยอะเพราะฉะนั้นครับผมคุณผู้ชมจะเห็นครับผมว่ามันจะมีช่วงที่ปันผลน้อย และบางช่วงปันผลเยอะมันขึ้นอยู่กับกำไรนั่นเองบางทีก็ปันผลจากกำไรสุทธิบวกกำไรสะสมบ้างชดเชยกับการที่ราคาของบ้านปูอ่ะมันเหวี่ยงขึ้นขึ้นลงลง อีกอย่างหนึ่งที่คุณผู้ชมต้องสังเกตนะครับสำหรับบ้านปูก็คือ มันคือดัชนีที่ชื่อว่าC นะครับ NCF ตัวนี้ นะครับมันคือดัชนีถ่านหินครับคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปครับผมว่าพอต้นทุนเราขยับใช่ไหมครับ อันนี้เนี่ยไม่ได้อยากให้จำนะครับอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยฝึกลองคิดตามครับผมฝึกคิดตามนะครับก็คือ ไอ้ตรงนี้ครับผมมันคือดัชนีถ่านหินครับ คือถ้าเกิดว่าต้นทุนถ่านหินมันขยับเวลาบ้านปูสต็อกของแบบเนี้ย นะครับและเอาไปขายให้ลูกค้าเนี่ย มันก็จะขึ้นอยู่กับว่าไอ้ที่สต็อกมาเนี่ยขายได้เท่าไหร่สมมติว่าช่วงเนี้ยนะครับพอบ้านปูมีลูกค้าอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับผมถ้าเกิดว่าเราสต็อกไปตรงเนี้ย แล้วราคาปัจจุบันมันอยู่ตรงเนี้ยนั่นหมายความว่าสินค้าที่สต็อกไว้อะ มันขาดทุนพอเราไปขายปุ๊บเนื่องด้วยราคาถ่านหินมันถูก นะครับเราก็จะขาดทุน หมายว่าบ้านปูเนี่ยจะขาดทุน ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราสต็อกไอ้ตัวเนี้ยไว้ที่ 140ใช่ไหม เนี่ยช่วงปี2024เนี่ยสมมติว่าเราสต็อกไว้140แล้วปัจจุบันเนี่ยถ้าเรายังต้องขายของให้ลูกค้าขายโปรเจกต์ให้ลูกค้าอยู่แบบเนี้ย นะครับ มันเหลือแค่106นั่นหมายความว่าไอ้ที่สต็อกมา140ตอนเนี้ย ทุนเราอยู่นี่นะ แล้วเอามาขายให้ลูกค้าที่ตรงเนี้ยแสดงว่าไอ้โปรเจกต์ชุดเนี้ยมันจะขาดทุน แล้วบ้านปูเนี่ย เขากลับมากำไรได้ไงไอ้ช่วงปี2020คุณผู้ชมจะเห็นกับผมว่า คือเวลาเราทำธุรกิจเนี่ยมันต้องสต็อกของไปเรื่อยๆสต็อกของไปเรื่อยๆแล้วก็ขายลูกค้าไปเรื่อยๆนะครับ พอดัชนีถ่านหินกับผมลงไปต่ำสุดๆแบบนี้เขาก็จะไปสต็อกไว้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 ปีนึงแบบนี้สุดท้ายครับคุณผู้ชมก็จะเห็นกับผมว่าสต็อก สินค้าถ่านหินของเราอ่ะมันอยู่ที่50กว่าดอลลาร์ ถ้าเราสต็อกไว้ที่50 60แถวๆเนี้ยสมมติว่า เราสต็อกเฉลี่ยกัน60แถวๆเนี้ยมาประมาณสักปี2ปีประมาณเนี้ย นั่นหมายความว่าถ่านหินที่อยู่ในคลังเนี่ย จะมีจำนวนมาก เพราะว่าราคาถูก ทีเนี้ยพอสต็อกถูกๆแล้วช่วงที่ราคาถ่านหินเพิ่มขึ้นแบบนี้นั่นหมายความว่าของที่คุณผู้ชมสต็อกไว้ตรงเนี้ย พอเอามาขายให้ลูกค้าแบบเนี้ย มันจะได้กำไร ซึ่งถ้าเกิดว่าถ่านหินเป็นขาขึ้นแรงๆแบบนี้ บ้านปูจะประกาศกำไรเยอะมากซึ่งหากเรานะครับ ไปดูบ้านปู ที่ ราคาถ่านหินแพงๆแบบเนี้ย งบการเงินมันจะสวยมากนั่นหมายความว่า ตอนที่มันสต็อกถูกๆเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นตัวเลขการเงินเนี่ยมันขาดทุนเละเทะไปเลยครับผม งบการเงินจะขาดทุนเละเทะช่วงเนี้ยมันจะไปประกาศตรงไหน มันจะไปประกาศกำไรตรงนี้ครับผมเนี่ยตรงที่ถ่านหินราคาแพงๆเนี่ยเพราะว่ามันสต็อกถูกมาขายแพง แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไปหลงกลว่า เนี่ย นะครับ ปี65เนี่ยโอ้โห งบโคตรสวยเนี่ยกำไรโต5เท่าเนี่ยจาก 1.5 เนี่ยมาเกือบ6แบบเนี้ยเรียบร้อยครับคุณผู้ชมเหยียบกับดักปันผลเต็มๆอ่ะเพราะว่า ตรงเนี้ยคืองบสวยการที่งบสวยคำว่างบสวยคุณผู้ชม มันเป็นอดีตไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากได้กำไรเยอะๆแบบนี้ใช่ไหมครับผม ไอเดียเนี่ยก็จะเป็นประมาณว่าคุณผู้ชมทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองสต็อกของถูกๆแล้วไปขายแพงๆ แต่ถ้าเกิดว่าสต็อกถูกแล้วไปขายถูกอีกแบบนี้มันจะเป็นช่วงที่บ้านปูประกาศงบขาดทุนเละเทะแบบนี้ นะครับ ทีนี้ ถามว่าเมื่อไหร่ล่ะบ้านปูจะกลับมากำไรอีกก็ต่อเมื่อถ่านหินมันขึ้นถ้าถ่านหินยังคงลงอยู่แบบนี้ เวลาสต็อกไปแล้วก็ไปขายให้ลูกค้าแบบนี้มันก็จะ ขาดทุนไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับประมาณนี้นะครับผม นะครับอันนี้คืออีกหนึ่งอย่างที่คุณผู้ชมต้องดูด้วยครับผมว่าณปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้ดูเป็น time frame day แบบสั้นๆนะครับคุณผู้ชมเราดูเป็นปีเป็นปีเป็น6เดือนเป็น3เดือนแบบนี้เป็นรายไตรมาสแบบนี้ว่าไอ้ถ่านหินแบบนี้มันขึ้นหรือมันลงมันจะมีผลกับ กำไร ของบริษัทนั่นเองนะครับก็นี่ก็คือสาเหตุที่ผมว่าทำไมงบการเงินเหวี่ยงแบบนั้นเพราะว่า ตัวของสินค้าที่เป็นเบสเนี่ยนะครับมันมีราคา ราคามันเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงแบบนี้ นะครับผมก็นี่เป็นสาเหตุนะครับทีนี้ สรุปภาพรวมนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับ ในส่วนของการอัปเดตนะครับจากทางผู้บริหารเนี่ยมีประมาณสัก9เดือนนะครับผมก็เลยสรุปสั้นๆมาให้คุณผู้ชมฟังประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวสรุปสั้นๆให้ฟังนะครับก็9เดือนครับคุณผู้ชมในรอบ9เดือนนะครับไตรมาส3ปี67เนี่ยนะครับ เรียกว่าหลายๆอย่างเนี่ย drop ลงเพราะอะไรนะครับเพราะว่าถ่านหินแล้วก็ก๊าซธรรมชาติเนี่ยปรับตัวลดลงก็เลยทำให้กำไรรอบ9เดือนนั้น drop ลงก็จะเป็นตามกราฟที่ผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังเมื่อกี้ครับผมว่าไอ้กราฟเมื่อกี้เวลาเราสต็อกของแล้วมันได้ขายถูกลงแบบนี้เพราะว่ามันเป็นสินค้าโภคภัณฑ์นะครับมันก็จะ ทำให้กำไรนั้นตกลงนะครับ สรุปคือถ่านหินและก๊าซธรรมชาติที่เป็นวัตถุดิบหลักตกนะครับแล้วก็ ค่าเงินแข็งค่านะครับ ก็จะกระทบกับอัตราแลกเปลี่ยนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าบ้านปูครับผู้ชมเวลาเขามีรายได้รวมแบบนี้คือ เขาจะได้รายได้รวมแบบ 1,300 ล้านดอลลาร์แบบนี้ก็คือมันก็ต้องแปลงเป็นดอลลาร์กลับมาเป็นไทยอีกมันก็เลยมี2อย่างก็คือ ถ้านะครับถ่านหินราคาตกด้วยก๊าซธรรมชาติราคาตกด้วย ขายได้ถูกลงไม่พอถ้าเงินแข็งค่าขึ้นด้วยตอนแรกกลับเป็นเงินบาทเนี่ยมันก็จะขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนไปอีก นะครับก็ประมาณนี้ครับผมสาเหตุของการลดลงแล้วสัดส่วนรายได้เป็นยังไงบ้างครับผมรายได้จากธุรกิจถ่านหินเนี่ย 63% โดยประมาณนะครับมันจะแบบขยับขึ้นขยับลงนะครับแล้วก็ สัดส่วนที่2ครับผมก๊าซธรรมชาติเนี่ย 13% นะครับโรงไฟฟ้าเนี่ย16แล้วก็ธุรกิจอื่นๆเนี่ย 8% นะครับรวมกันทั้งหมดเป็น 100% แต่ว่าเมนเนี่ยก็คือถ่านหิน มันก็เลยทำให้กำไรของบ้านปูนั้นตกลงเยอะแยะมากมาย แบบนี้นะครับสรุปนะครับก็คือบ้านปูเนี่ยเผชิญกับ ไอตัวราคาถ่านหินครับผมไอตัวราคาถ่านหินตรงเนี้ยนะครับลดลงนะครับแล้วก็ ก๊าซครับผมก๊าซที่ลดลงด้วยนะครับ ทำให้กำไรทั้งหมดเนี่ยลดลงจากปีก่อนนะครับ แล้วก็ ถามว่าผู้บริหารเขาทำอะไรประมาณไหนครับผมก็คือเขาจะ เพิ่มนะครับประสิทธิภาพการผลิตแล้วก็การบริหารต้นทุนนะครับก็จะช่วยรักษาสถานะการเงินของบริษัทเขาใช้คำว่ารักษานั่นหมายความว่า อย่างที่บอกครับผมว่ากำไรมันตกลงก็เลยต้องประคองไปส่วนอนาคตครับผมจะมุ่งเน้นครับผมการขยายธุรกิจพลังงานสะอาดแล้วก็เทคโนโลยีพลังงานเพื่อสร้างการเติบโตในระยะยาวถ้าเกิดว่าหมวดพลังงานมันมาพยุงกันได้แบบนี้มันก็จะทำให้ กำไรนั้นมาชดเชยการขาดทุนในส่วนของตัวของถ่านหินได้นะครับก็สั้นๆประมาณนี้นะครับผมใครมี ตัวไหนนะครับอยากถามเพิ่มเติมเนี่ยลองคอมเมนต์มาที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับแต่ว่าขอเป็นแบบไม่ปั่นไม่ซิ่งมากนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดแบบสายซิ่งซิ่งมากๆเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้ครับผมใครที่ศึกษาด้วยตัวเองแล้วไม่ work กับผมตอนนี้ทางช่องมีคอร์สเรียนไว้ support นะครับสอนทั้งพื้นฐานแล้วก็เทคนิคครบจบในคอร์สเดียวเลยนะครับซื้อหุ้นยังไงให้มันเขียวหุ้นพื้นฐานดีไม่ดีดูยังไงลงทุนยังไงให้มันกำไรคอร์สนี้รับจบหุ้นไทยเลยครับผมแล้วจะรู้ได้ไงครับผมว่าเป็นแน่ๆเพราะเมื่อคุณผู้ชมลงคอร์สเรียนนะครับก็จะมีกลุ่มคัดหุ้นที่คอยไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์2ทุ่มนะครับก็จะมีการฝึกทุกๆสัปดาห์ผ่านหน้างานจริงๆครับผมว่าเฮ้ยหน้างานเนี่ยเราต้องลงทุนอะไรแล้วก็ลงทุนแบบไหนครับผมตรงนี้สำหรับคนที่ลงคอร์สก็ได้กลุ่มคัดหุ้นตรงนี้แถมฟรีไปด้วยพร้อมกับระบบเทรดครับผมมี indicator ช่วยแยกว่าหุ้นตัวไหนเทรดได้เทรดไม่ได้รายละเอียดโปรโมชั่นก็ตามนี้เลยครับผมหากคุณผู้ชมลงทั้งหุ้นไทยแล้วก็หุ้นอเมริกาครับผมโปรแพ็คคู่ก็จะเหลือ 7,400 ผ่อน 0% 10 เดือนได้หากคุณผู้ชมจะเอาแค่หุ้นอเมริกานะครับสามารถลงแยกได้เช่นกันครับผมของหุ้นอเมริกาพื้นฐานแล้วก็เทคนิคครบจบในคอร์สเดียวนะครับแต่ว่า trade setup จะมีเพิ่มขึ้นมาจากหุ้นได้เพราะว่าหุ้นอเมริกาจะมีลักษณะการวิ่งที่เฉพาะเจาะจงนิดนึงครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบเทรดก็เลยจะเยอะกว่า Special Gift นะครับก็จะมีการแชร์แผนการวางพอร์ตครับผมว่าวางพอร์ตยังไงให้มันกำไรคนพอร์ตน้อยวางยังไงคนพอร์ตเยอะวางยังไงจัดสรรยังไงกระจายยังไงนะครับอัปเดตหุ้นตลอดปี 2025 ครับผมเพราะว่าปีนี้จะเน้นหุ้นอเมริกาเยอะกว่าหุ้นไทยนะครับมีไฟล์ Excel สำหรับวางแผนต่างๆวางแผนพอร์ตวางแผนอะไรครับผมรวมไปถึงการใช้ AI ในการช่วยสรุปหุ้นรายละเอียดแล้วก็โปรโมชั่นตามนี้เลยเรียนอะไรยังไงบ้างคุณผู้ชมสามารถแคปตรงนี้ไว้ได้เลยนะครับผมใครสนใจสามารถทักมาได้ที่ไลน์นี้นะครับหากคุณผู้ชมเอาจริงเอาจังกับชีวิตพร้อมลุยไปด้วยกันก็ทักมาได้เลยครับผม